มาแล้วครับวันที่ หนึ่ง ทับสิบสองทับหกเจ็ดลาว ฝันต่องวดของอดงนาเพลินครับยังอยู่กับฝันต่องวดอดงนาเพลินนะครับ รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งทับสิบสองทับหกเจ็ดครับผม นี่ครับดูเลยนะครับ ออกกันทุกวันให้เห็นกันทุกวันครับ ออกกันทุกวันให้เห็นกันทุกวันครับ รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยมานะครับ สี่ ห้าครับสี่ห้าครับ ห้าหก ห้าเจ็ดวิ่ง ให้วิ่งห้าครับ ให้วิ่งห้าไปเลยครับ รัฐบาลไทยอดงนาเพลินนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้วิ่งห้าไปเลยครับ ส่วนเลขธูปของย่าอมรครับ ส่วนเลขธูปของย่าอมรนะครับเด้อ เมืองเลขธูปของของย่าอมรครับ มาแล้วมาแล้วครับเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสองครับ เออเลขธูปเจ็ดเลขธูป ห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสอง ส่วนอายุย่ามาอยู่ที่วัดนี้เจ็ดร้อยห้าสิบสองปีครับเจ็ดร้อยห้าสิบสองปี เลขธูปห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสอง ครับผม นี่นะครับ มันตรงกันครับ มือเศร้าเนี่ยก็ซุ่มนุ่มกันเรื่องนี้แหละครับ ซุ่มนุ่มบักใหญ่เลยครับ เรื่อง แนวทาง ย่าอมรครับเรื่องแนวทางกับย่าอมรครับญาติโยมมักหลายสอบหลายครับ อืมหนึ่งนะครับเด้อ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายครับเนาะ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายอีลี่ลีครับ แนวทาง ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดครับห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดวิ่งห้าครับ วิ่งห้าเด้อครับเด้อ ให้วิ่งห้าครับ ของยาเฮาให้วิ่งห้าครับชอบก็จัดคัดก็พานกันเด้อครับเด้อ เลขฝันครับเลขฝันสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ด สี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดครับสามชุดครับเลขฝันครับ ส่วนแนวทาง เออเลขธูป ขอย่าอมรครับได้เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสองครับ เออวิ่งห้าครับวิ่งห้าเหมือนเดิมครับ ชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันนะครับดื้อคนว่ากันนะครับเนาะ สิบนาทีต่อไปนี้ครับสิบนาทีครับ เอา ครับ ไปดูบัดนี้ครับ ไปดู รายวันวันที่หนึ่งครับเออวันที่ว่าคือบ่อยเบิ่งรายวันน้ำแน่นะครับเนาะ ผู้เพิ่นมักรายวันครับ ชอบก็จัดคัดก็ผ่านครับรายวันวันที่หนึ่งมาแล้วครับ สามห้าศูนย์ห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ห้าศูนย์ครับ สามห้า สามศูนย์ครับ ตัวอย่างครับนี่เป็นตัวอย่างครับ ตัวมักตัวสอบมันสามห้าครับ ตัวกันเป็นสองศูนย์แปดห้า แปดศูนย์ครับตัวรักตัวชอบแปดห้าแปดศูนย์ครับอย่าลืมนะครับมืออื่นมืออื่น มืออื่นมืออื่นครับมืออื่นสอบก็จัดคัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ วันพรุ่งนี้ครับวันที่หนึ่งครับผม นี่นะครับเอามือนี้ว่ามันออกหรอบอกครับเล่าสตาร์นะครับเนาะ อืมว่าแต่เบื้องเล่าสตาร์เลยมือนี่ฮะ นะครับเออสอบก็จัดคัดก็ผ่านครับเอาไปดูอีกวันนี้ วันที่หนึ่งของอันนี้เป็นของอดงนาพื้นครับไปเบิ่งของแมวน้อยได้เขียนบ่น้อแมวน้อยมันครับมุมไหนดอก โอ้ได้เขียนอยู่ครับวันที่หนึ่งแมวน้อยได้เขียนลงอยู่เด้อครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับวันที่หนึ่งของแมวน้อยแมวน้อยครับ ชอบก็จัดนี่ครับเอาโอ้ของแมวน้อยแหงงามครับ เออลาสตาน้อยทั่วไปน้อยสามัคคีครับ เฉพาะกิจกาชาด พิเศษน้อยสามัคคีปกติ น้อยพัฒนา วี ไอ พี น้อยพัฒนาครับ ลาวสามัคคีครับขันมีลาวพัฒนาเก่าลาวพัฒนานำได้เลยครับเด้อ เหมือนครับเอา ก็พอจัดขาดก็ผ่านกันครับ มือนี่ครับอืม ห้าหนึ่งเก้ามือ มือนี้วันที่สามสิบปล่อยไปแล้วนะครับห้าหนึ่งเก้า วันที่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าครับ ตัวกันหนึ่งหกห้าหกเจ็ดหกครับผมมืออื่นครับ แมวน้อยแมวน้อยมาอีกแล้วครับ แมวน้อยครับวันที่หนึ่งอย่าลืมนะครับเด้อ โอ้ตีระบบมีเล่าพัฒนาปะทะกันเนาะครับเนาะ ขันมีเล่าพัฒนาปะทะกันเนี่ยโอ้มวนกรุ๊ป มันหลายนะครับเนาะ คุ้มค่าในการรอคอยแม่นบ่ครับ เอาสอบประจัดคัดก็ผ่านครับ วันที่หนึ่งแมวน้อยครับ นี่นะครับมาเบิ้งครับวันที่สองเบิ้งก่อนเลยนะครับวัน วันที่สองกับลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผมอืม ครับเอา ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับวันที่สองวันที่สองมาแล้วครับเจ็ดสามห้า อดงนาเพลินครับวันที่สองอดงนาเพลินเจ็ดสามห้า โอเจ็ดสามแปดอยู่บ่ออกสามหาอยู่บ่บ้านคือหลงเบาเนาะครับเนาะ เจ็ดสามแปดเจ็ดสามเจ็ดแปด ตัวกันแปดแปดหนึ่งแปด หนึ่งสามครับอืมนี่นะครับลาวพัฒนาวันที่ สองนะครับเดินลาวพัฒนาวันที่สองครับขอบคุณขัดก็ผ่านกันครับ เดี๋ยวว่ากันนะครับเนาะลาวพัฒนาวันที่สองมาแล้วมาแล้วครับ อืม รัฐบาลไทยเบิ้งไปแล้วครับ รัฐบาลก็ให้ดูไปแล้วครับเบิ้งนะครับเออวันที่สอง สอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับอืม มาแล้วครับอืม วันที่สองมาดูวันที่สองนี้ครับอ่าเนี่ยวันที่สองของ แมวน้อยครับหันเบิ้งดุงนะเพื่อนแบบเบิ้งของแมวน้อยครับ วันที่สองของแมวน้อยมาแล้วครับลาวพัฒนาครับ เออชอบก็จัดขัดก็ผ่านเอ้ามึงก่อนนะครับได้หนึ่งหนึ่งหกครับวันที่สองของแมวน้อยหนึ่งหนึ่งหกครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอืม นะครับเอา หนึ่งเอาเลยนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ วันที่ ตามวันที่นะครับเด้อ ครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านรัฐบาลครับเอาไปดูครับอ่ะ ไปเล่เล่เบิ่งวันที่สามมึงแป๊บหนึ่งครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับวันที่สามครับ นี่ครับวันที่สามก็มานะครับ นี่ครับวันที่สามก็มาแล้วครับก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่สามครับ หก
โอ้ยไม่หาอาบน้ำดีบัด
อืมหก เก้าสองเก้าสองหกเก้าหกสองครับ วันที่สามครับผม หกห้า หกหกแปดเก้าครับผม โอ้ได้หลายตลอดจ้าค่าเดี๋ยวเนาะ
ตอนหนึ่ง
อืมแนวทอนหนึ่งเลย
ตอนหนึ่ง
นี่นะครับเอา อืมวันที่สามครับโอ้โหวันที่สามของแมวน้อยครับ มันมีจะเขียนไปเนาะแมวน้อยครับ อืมวันที่สามครับอ่ะแมวน้อยเขียนแล้วครับอืม เมื่อเด้อครับเด้อแมวน้อยเขียนแล้วเขียนแล้วนี่ครับเอาสอบก็จัดคัดก็ผ่านกันครับ เจ็ดแปดห้าแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าครับผม เจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าครับสอบก็จัดคัดก็ผ่านกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อ อืมนี่ครับเอา ตัวกันมีครับตัวกันมี สามห้าหนึ่งหนึ่งสามห้าหนึ่งครับผมวันที่สามอย่าลืมนะครับชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันนะครับอ่ะ ก่อนจะลงเวทีก็ขอให้ญาติโยมสุขหมันนะครับเด้อสู่ขู่สู่คนครับ เอ่อได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาได้ตามเป้าครับอหย่างอหย่างก็ได้ครับ เอ่ออายุยืนยาวครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับมือขึ้นกับเขาเต็มๆครับ